การเปลี่ยนไลเนอร์ นะคะ ก็คือหมุนสายสายเชื่อมออกมา นี่นะคะ มันจะเป็นท้ายสายแบบนี้ก็คือให้หมุนเกลียวตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหล็ก เขาเรียกว่าเป็นไลเนอร์ที่เราไว้ใส่ลวดเชื่อมเหล็กกับสแตนเลส ก่อนที่จะดึงนะคะ เราต้องหมุนตรงส่วนหัวออกมาก่อนค่ะ ก็คือหมุน contact tip ออกมาด้วยนะคะ อ่ะ เราวางสายเลยนะคะ แล้วก็ดึง ดึงไลเนอร์ออกมาค่ะ วิธีดึงก็ดึงแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสายสายเชื่อมต้องวางให้ยาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะไลเนอร์ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเทฟลอนไลเนอร์สำหรับเชื่อมอลูมิเนียม ตอนนี้ไม่มีตัวอย่างแต่เทฟลอนไลเนอร์มันจะเป็นพลาสติกนะคะ เราก็ เสียบกลับไปค่ะ แหย่ไปที่รูเหมือนเดิม แต่ว่าสายเส้นใหม่มันจะยาวกว่าสายเชื่อมนะคะ สายไลเนอร์จะยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เมตรนะคะ ซึ่งเราจะแหย่แล้วมันจะออกไปที่ด้าน swan neck รบกวนตรงนั้นค่ะ swan neck อ่ะ คือจริงๆแล้ว เทฟลอนไลเนอร์จะโผล่มาตรงนี้เราก็ตัดออก ตัดเสร็จแล้ว ก็ใส่ contact tip กลับไปเหมือนเดิมค่ะ หมุนเข้าไป นะคะ ครอบ nozzle เข้าไป แล้วก็อันนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเสียบที่หน้าเครื่อง อ๋อ ขอโทษค่ะ อันนี้หมุนล็อก หมุนล็อกนะคะ กันไลเนอร์หลุด อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หมุน อ่ะ แน่นแล้วก็ปกติค่ะ ก็ใช้ กด feed ออกมา feed ลวดออกมานะคะ ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ขั้นตอนในการเปลี่ยนไลเนอร์เป็นเทฟลอนไลเนอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ